ตำนานคนดัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตำนานคนดังวันนี้นะคะจะพาไปเผยสาเหตุที่คุณโยทัศวรรณทำไมถึงเลิกกับคุณสรพงษ์ชาตรีค่ะหากพูดถึงนักแสดงอาวุโสที่มีผลงานแสดงให้แฟนๆนะคะได้ชมนับแบบไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นทั้งในจอเงินและจอแก้วไม่มีใครไม่รู้จักอดีตพระเอกยอดนิยมอันดับหนึ่งอย่างคุณสรพงษ์ชาตรีหรือว่าคุณเอกกรีพงษ์เทียมเสวตค่ะนักแสดงมากฝีมือนะคะศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี 2551 ค่ะที่ล่าสุดนะคะทำเอาหลายคนเป็นห่วงหลังจากที่เจ้าตัวมีข่าวว่าป่วยนะคะรวมไปถึงอดีตคนรักอย่างคุณโยทัศวรรณค่ะก็อดเป็นห่วงไม่ได้เช่นกันสำหรับคุณสรพงษ์ชาตรีนะคะได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกเมื่อปี 2512 ค่ะโดยรับบทเป็นตัวประกอบค่ะและเป็นเด็กยกของในกองถ่ายละครก่อนที่จะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะเป็นตัวประกอบในปี 2512 กระทั่งในเวลาต่อมาค่ะได้รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องที่ 3 นะคะก็คือเรื่องมันมากับความมืดในปี 2514 และเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในบางครั้งค่ะส่วนในชีวิตคู่นะคะคุณสรพงษ์ชาตรีมีแฟนอยู่ก่อนแล้วค่ะก็คือคุณแอดพิมพ์จันใจวงศ์ทั้งคู่ค่ะพบรักกันในกองถ่ายหนังเรื่องฝนแสนหาเป็นงานชิ้นแรกของคุณยุทธนามุกดาสนิทนะคะหนังถ่ายไม่จบค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าถูกแบนเรื่องการเมืองค่ะแล้วคุณพิมพ์จันทร์นะคะก็เป็นแอร์ด้วยบินตลอดปีไม่ค่อยได้เจอกันในขณะที่คุณสรพงษ์ชาตรีค่ะก็ได้ถ่ายหนังทั้งวันทั้งคืนตลอดทั้งปีนะคะเจอแต่คุณโยทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยาค่ะจนกลายเป็นความรักแต่ว่าครอบครัวทั้งสองนะคะก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบไม่เคยมีเรื่องกันค่ะซึ่งคุณสรพงษ์ชาตรีนะคะก็ได้ส่งเสียเลี้ยงดูลูกๆทุกคนเป็นอย่างดีโดยขณะที่กำลังฮอตสุดๆนะคะเขายังกล้าจูงมือคุณโยทัศวรรณไปแถลงข่าวบอกผู้สื่อข่าวเลยว่าคุณโยทัศวรรณนั้นได้ท้องกับเขา2 เดือนแล้วซึ่งไม่กลัวว่าชื่อเสียงของตัวเองนะคะจะตกแม้แต่น้อยเดียวค่ะกลับกลายเป็นว่าคุณสรพงษ์ชาตรีนะคะยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่มาได้อีกเป็น10 ปีเลยทีเดียวซึ่งลูกสาวของทั้งคู่ค่ะก็คือคุณขวัญพิมพ์อับสรที่ปัจจุบันได้ทำรายการในช่อง YouTube และเป็นผู้จัดทั้งนี้ค่ะย้อนไปในรายการคุยแซบโชว์ที่มีการเปิดใจสัมภาษณ์คุณโยทัศวรรณในบางช่วงนะคะถึงอดีตคนรักเก่าอย่างคุณสรพงษ์ชาตรีซึ่งทางเจ้าตัวค่ะได้มีการเผยว่าก็เป็นรักแรกรักเดียวและรักสุดท้ายของชีวิตค่ะก่อนหน้านี้นะคะไม่เคยมีแฟนเลยแต่ไม่ใช่ไม่มีใครมาจีบเป็นคนรักใครยากสมัยวัยรุ่นเนี่ยก็มีคนมาจีบแต่โมเมนต์แบบแฟนเนี่ยไม่ได้มีให้ใครรู้ว่าชอบแต่แค่เป็นเพื่อนกันยอมรับว่าคุณสรพงษ์ชาตรีนั้นตรงสเปคค่ะแต่ด้วยรักในสมัยนั้นเปิดเผยไม่ได้ต้องปิดบังเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือว่านางเอกคนไหนหากมีครอบครัวเรตติ้งก็จะตกลงแต่ไม่ถึงกับไม่มีงานโดยในตอนนั้นได้เจอกันในกองถ่ายทำตัวสบายๆได้เพราะว่าเวลากินข้าวก็จะกินด้วยกันหมดหลายคนซึ่งนักข่าวบางคนก็เป็นเพื่อนกันกับเรื่องส่วนตัวถ้าเขารู้ว่าไม่เปิดเผยก็ไม่เขียนโดยหลังจากที่ได้เลิกลากันแล้วก็ยังมีไปหาร่วมงานกันได้ปกติไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลยพร้อมเผยว่าเป็นคนถอยออกมาเองค่ะเพราะว่าคิดว่าชีวิตวุ่นวายความสงบสุขในชีวิตเนี่ยลดน้อยลง ก็เลยเลือกที่จะสงบแล้วก็มีความสุขจะดีกว่า อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าจะแยกทางกันไปแล้ว แต่ว่าคุณโยทัศวรรณค่ะ ก็ยังคงเป็นห่วงอดีตคนรักอยู่เสมอเลย โดยล่าสุดมีข่าวว่าอดีตพระเอกดังอย่างคุณสรพงษ์ชาตรีนะคะ ได้เกิดอาการป่วย คุณโยทัศวรรณค่ะ ก็ได้เปิดใจหลังทราบอาการว่า ตอนทราบข่าวก็ตกใจ เพราะว่าปกติเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี แข็งแรงแต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 กลัวว่าจะทำให้อาการทรุดจึงยังไม่ได้ไปเยี่ยม และไม่ได้คุยกับลูกเรื่องนี้ด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็มีนักข่าวหลายคนโทรมาถามคุณโยแล้วก็ลูกสาวเรื่องอาการของคุณเอกสรพงษ์แต่ว่าคุณโยไม่ได้ทราบรายละเอียดพร้อมเผยว่าไม่ได้เป็นคนที่ดูแล กลัวว่าถ้าพูดไปแล้วอาการจะไม่ตรงกับความเป็นจริง และเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานั้นก็ไม่ได้โกรธหรือว่าติดใจอะไรกัน ยังสามารถร่วมงานกันได้ และที่ผ่านมาก็มีหลายงานที่เคยร่วมงานกันมาแล้ว พร้อมฝากกำลังใจขอให้คุณเอกสรพงษ์หายไวๆและเข้มแข็ง เพราะว่าทุกคนนั้นต่างก็ร่วมส่งกำลังใจให้มากมาย และเช่นกันค่ะท่านผู้ชมทิศทางไทย ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณสรพงษ์ชาตรีหายจากอาการป่วยไวๆนะคะ